สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกจ้า มาเที่ยวน้ำตกจ้า มาชมธรรมชาติไปด้วยกันจ้าเพื่อนๆจ้า มาเที่ยวน้ำตกน้ำอ่ามันอากาศมันเย็นนะจ้าอากาศมันเย็นมันก็สิได้เป็นหิมะไปหมดแล้วค่ะ น้ำไหลลงมาจากภูเขานู่นข้างบน สามารถลองดื่มกินได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าไหลลงมาจากบนภูเขาจ้า ธรรมชาติ ถ่ายธรรมชาติให้เพื่อนๆดูจ้า เป็นหิมะไปหมดแล้ว ขาวๆนี่ก็ไม่ใช่อะไรนะคะ เพื่อนๆจ๋า หิมะจ้า หิมะจ้า เป็นหิมะไปหมดแล้ว เป็นหิมะไปหมดแล้วจ้า น้ำไหลลงมาจากบนภูเขาจ้ะ อากาศวันนี้ลบหนึ่งองศาจ้า เพื่อนๆจ๋า หนาวมาก เยือกเย็นมากจ้า คลิปนี้ขอพอแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าเพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า